สำหรับ track หนึ่งครับ upper body and lower body warm up ครับ เริ่มต้นจากการ warm up ร่างกายและจิตใจ เพื่อเข้าสู่ศาสตร์ของศิลปะของการต่อสู้ในรูปแบบของ High Intensity ซึ่งเป็นการเชื่อมต่อระหว่างผู้เข้าร่วมคลาสกับครูผู้สอนคลาสครับ ในช่วงของ upper body warm up ครับ เป็นการฝึกการออกหมัดในการสร้างจังหวะอย่างง่ายๆ ซึ่งอยู่ในช่วงของ combo jab jab cross หนึ่ง หนึ่ง สอง ปัง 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 ซึ่งวิธีการฝึกการต่อยด้วยความเร็ว เราจะคำนึงถึงวิธีการฝึกดังนี้ครับ หนึ่งครับ ให้กำหมัดหลวมๆ สองครับ ในช่วงระยะเวลาที่หมัดเดินทาง เราพยายาม relax หรือผ่อนคลายหมัดครับ สามครับ กำหมัดให้แน่นและกระแทกไปที่เป้าหมาย และ สี่ กระชากหมัดกลับมาที่การ์ดหรือที่แก้มให้เร็ว และในช่วง combo ของ Jump Jab to Corner ครับ ซึ่งเป็นวิธีการฝึกในส่วนของการเปลี่ยนทิศทาง รวมถึงการฝึก footwork ครับ วิธีของการฝึกมีดังนี้ครับ หนึ่งครับ ยืนเท้านำเท้าตาม ยกส้นเท้าด้านหลังขึ้นตลอดเวลา สองครับ กระโดดขึ้นด้วยเท้าด้านหลัง และให้จมูกเท้าเป็นจุดหมุน สามครับ โหลดน้ำหนักลงขาด้านหลัง ห้าครับ ใช้วิธีในการบิดทั้งแผง ไม่ว่าจะเป็นสะโพก ลำตัว รวมถึงหน้าอก หกครับ ลงน้ำหนักที่ขาด้านหน้าเบาๆ และสปริงเท้าเปลี่ยนทิศทางให้เร็ว และในช่วงของ lower body warm up ครับ เป็นการเรียนรู้ท่าพื้นฐานการเตะให้ถูกต้อง รวมถึงการฝึกความเร็วในการเตะครับ เพื่อให้อัตราการเต้นของหัวใจของเราเพิ่มได้เร็วขึ้น ซึ่งจะอยู่ในช่วงของ shuffle double knee หรือในช่วงของ shuffle knee and front kick ครับ และตัวอย่างของการฝึกถีบ side kick ครับ ซึ่งเราต้องเน้นท่าให้คมและชัดเจน ในทุกๆช่วงของการถีบ ไม่ว่าจะเป็นช่วงการ set up ไม่ว่าจะเป็นช่วงการถีบออก หรือไม่ว่าจะเป็นช่วงการดึงเข้า ให้ชัดเจนให้มากที่สุดครับ ดังนั้นครับ ลองไปทำความเข้าใจและฝึก เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับผู้ที่เข้าร่วมคลาส รวมถึงตัวของครูผู้สอนด้วยครับ